บรรยากาศดีจ้า Good weather ระลึกอดีต <laughs> เวลาออกนอกเนาะเราก็จะออเดอร์ผัดผักรวมใส่หมูค่ะ
มาหั่นเพื่อความเพลิดเพลิน เวลาเราไปสั่งอะร้านอาหารต่างๆก็จะรื้อหาเนาะว่าเอ้ยมันมีผักอะไรบ้างวะก็ใส่แล้วบอกใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะอะไรก็ได้กินได้ทุกอย่างอาจจะมีต้นคะน้าเอ่ออะไรก็ใส่ให้เราเนาะ อืม อืมโอ้ยเริ่มน่ากินแล้ว เขาก็จะใส่เอ่อแครอทแหละเนาะเท่าที่จำได้เนาะเอออืม เพื่อนๆสังเกตนะร้านอาหารต่างๆเขาก็จะมีถั่วมีมะเขือเทศอะไรอยู่ประมาณนะกะหล่ำดอกกะหล่ำปลีนะ ก็เอามาทำให้เราบางทีมีข้าวโพดอ่อนด้วยเออ
ก็หั่นให้ดูประมาณนี้เพื่อนจะได้ไม่เสียเวลา ทีแรกว่าจะทำแบบราดข้าว คงราดไม่ได้แล้วแหละ คงใส่จานแยก ก็อร่อยนะ ผัดใส่หมู มาดูเครื่องปรุง อันนี้น้ำมันหอยเยอะหน่อย อันนี้กะปินะคะ รสดี น้ำตาลทราย ซีอิ๊วหวาน เต้าเจี้ยว มีก็ใส่ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าอยากให้หอมก็จะเพิ่ม ซอสฝาเขียวไปนิดนึง เอ่อ ซีอิ๊วหวานนี่ใส่ให้สีมันดูดุดันขึ้น ถ้าเพราะว่าผัดผักมันอาจจะดูซีดเนาะ เราก็จะทำให้ทุกอย่างมันรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เอาเนื้อหมูลงไปคลุกไว้ได้เลย อาหารตามสั่งต้องมีน้ำแข็งเนาะ
จะเรียกสิ่งนี้ว่าที่รักได้ไหมอะชีวิตนี้ฉันขาดเธอไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดอะไรก็ขาดได้ฉันขาดอันนี้ไม่ได้ วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึก เตรียมข้าวไว้เลยหิวแห้งเดียว ว้า หิว มาลุ้นช่วยกันทำไข่แดงแตกไหม ยัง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 โอ๊ยตกเบาๆเดี๋ยวกองพื้นไม่ได้กินว้าวยอดเยี่ยมเลยเก่ง
กระทะร้อนใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนใส่ไข่ เพลินไหม อันนี้ดูกันเพลินๆนะพี่น้อง ป๊าบ รอดบ่นี่ อืม เป็นห่วงโทรศัพท์พี่น้อง อ่าดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ คนเรามีสิทธิ์ที่จะมีความเพลิดเพลินกับการทำอาหารจ้า เนาะ อ่ะ ดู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 เบาไฟจักหน่อยก่อนเด้อ แต่เราจะทำไข่ดาวแบบสุกนะ เราก็จะกลับมันเลยว้าว ลองกลับอีกทีสิ ไหม้หมดแล้วมั้ง โอ้โห โอ้ยัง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  เราจะเพลิดเพลินกับการทำอาหารและการกิน กระเทียม พริก เราทำส่วนหมูให้สุกนะ โอ้โห จามไปหลายรอบแล้วเนี่ย หมูให้สุก แล้วก็ชิมรส แล้วก็เร่งไฟแรงแล้วก็ผักลง ว้าว โอเคละ ตอนนี้เร่งไฟแรงแล้วนะคะ ผักลง ในผักนี้ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งจ้ะ
เราก็จะได้ผัดผัก รสชาติเผ็ดๆนัวๆ แบบที่คนไทยชอบ นะนัวอะไรนัวกะปิจ้ะ คนอาจจะมีข้าวโพดอ่อนเนาะ เมื่อกี้มีกระเจียวเนี่ยกระเจียวมันก็จะเข้ากับพวกคะน้าไงเออ ไฟแรงเนี่ยก็ทำให้สุกกินได้เลยเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะว้าวแต่จะบอกให้นะยังไงเสียน้ำมันก็เยอะรวมแล้วจากดาวไข่แล้วก็ผักเนี่ยถ้าทีกว่าแน่นอนน้ำมันนะ จานที่เตรียมไว้เนี่ยเล็กไปหรือเปล่า โอ้พอได้อยู่จ้า ได้อยู่ค่ะโอเค อ่ะเพื่อนๆมาเลยมาเลยลองหมุนลองหมุน ทันเพราะมันกินไม่ทัน <laughs> เยอะอยู่จ้ะเยอะมาก
บางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยดีจังเลยได้คนขยันทำอาหาร อยากเอามาอยู่ที่บ้านนะทำอาหารให้กิน แต่ถ้าจนน่ะ ก็ทำได้อาหารน่ะ อืมแต่ถ้ารวย no ชอบอยู่เย็นๆ แล้วก็ได้กลิ่นกาแฟได้กลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ อันนี้บอกไลฟ์สไตล์ให้แล้วนะ <laughs> บอกไว้ก่อน บ้าเหรอ ใครจะอยากหัวเหม็นกะปิล่ะ โอ้ my goodness no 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 ไม่ชอบหัวเหม็นอาหารอยู่ตลอดหรอก บ้าเหรอ ใครก็อยากนั่ง งวยหน้า โทรโทรศัพท์มันฟ้องว่าเมมเต็มเจ๊อย่าพร่ำอย่าพร่ำโอเคโอเค มากินกินไม่รู้จะอัดได้แค่ไหนนะได้โทรศัพท์มันแอบตัดเองอ่ะ อืมอร่อยมากๆเลย คิดได้ไงอ่ะ คิดเองเนาะ คิด คิดว่าเราชอบรสชาติแบบไหนก็ทำแบบนั้นไง อร่อยมากๆอืม อืม ล้างโทรศัพท์ไม่ทันโพสต์ไม่ทัน เน็ตมันช้า เครื่อง เครื่องคงอืดด้วยแหละ อืม โอ้ย อย่าตัดเองด้วยโทรศัพท์อ่ะกำลังอัดอยู่ อืม อัดไปดูโทรศัพท์ไปว่า มันจะแอบตัด โอ้ แสบหลายแสบหลายโอ้ย ไปทำกินได้พี่น้อง เอาพริกอันนั้นก็ได้ พริกแกงเผ็ดอ่ะ เออ ถ้าในตู้เย็นเรามีพริกแกงเผ็ด เอาพริกแกงเผ็ดทำเลยเด้อ อืม อืม เพื่อความสะดวกเลย อย่างอร่อยเลย อร่อยที่สุด อร่อยมากๆ ถ้าใครมีผักอย่างอื่นอยากใส่ก็ใส่ได้นะ พวก แครอทข้าวโพดต้นหอม ดอกหอม กะเพราโหระพาอยากใส่ใส่เลย อืม อันนี้ได้ใส่ผงชูรสอีกไหม ไม่ได้ใส่นะคะ แต่เติมน้ำปลาจ้ะ อืม มันจืดไป อืม อู้ถ้ายิ่งได้อะไรนะ ถั่วลันเตา อุ้ยเนาะ อือหือ อือหือ อืม กินไปดูโทรศัพท์ไปว่ามันจะตัดไหม ลุ้นระทึก อันนี้ไข่ไข่แบบสุกเนาะ อืม อืม ข้างในก็หนึบหนึบอยู่ โอ้แต่ผัดผักอันนี้โคตรอร่อยเลย เดี๋ยวทำอีกทำอีก หมูน่ะ ส่วนไหนก็ใส่ไปเถอะ ไก่ก็น่าจะพอได้อยู่ แต่ว่าไพดาว่าหมูมันมีรสชาติกว่าไก่นะ อืม โอ้ อืม <coughs> คิดว่านะพวกพวกเครื่องปรุงรสอ่ะ มันก็มีใส่ไอ้ พวกผงชูรสอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะเนาะ มันก็เลยอร่อย double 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 โอ้ อร่อยที่สุดเลย แล้วกินผักตอนไหนเออไม่บอก <laughs> พูดไปงั้นแหละจะไม่ทำอาหารให้ใครกิน มันอดไม่ได้หรอกมันติดการทำอาหารทุกวันนี้จะหยุดคือหยุดไม่ได้นี่นี่คือปัญหาใครก็ได้ช่วยมาหยุด ให้ฉันทำอาหารถ้ามีคนจ้างหยุดนะหยุดจริงด้วยเออเอา อะไรวะ โอเคโอเคโอเคไปก่อนเด้อเนี่ยเมมเต็มเดี๋ยวต้องไปเคลียร์โทรศัพท์ไม่ได้เคลียร์สักทีไม่รู้ยุ่งทำ อะไรก็ไม่รู้โอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายอันนี้แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บจน เรียกว่าโฮคอมเมนตีลังกากินแต่พี่น้องเลยแซ่บแบบเหลือเชื่อเลยทั้งที่มันเป็นผัดผักเลยเนี่ยอืม เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much my friend. This is all really delicious for me. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.